เชฟทีปคนเดิมนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อี พี พิเศษนะครับ อี พี นี้จะนำเรื่องราวของปฏิทินวัดไผ่เขียวนะครับ สำหรับปฏิทินวัดไผ่เขียวงวดที่ผ่านมาข้ามงวดนะครับ ที่เชฟได้ บอก เอฟ ซี ไปนะครับ ก็คือได้ สามศูนย์เก้า นะครับ ได้ สามศูนย์เก้า ในชุดข้ามงวดนะครับ อ่ะนะครับ วันนี้เข้ามาแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เพื่อเป็นแรงใจนะครับ ระหว่างรอเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวเชฟขออนุญาต แจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ เอฟ ซี นิดนึงนะครับ ท่านที่ร่วมบุญสร้างโบสถ์วัดป่ารัตนสุทธิกทมนะครับ วันที่ ยี่สิบห้า นี้นะครับ เชฟจะนำรายชื่อ เข้าเปิดดวงอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นพิเศษเลยนะ นะครับ พิเศษเลย เพราะว่าจริงๆแล้วเดิมทีเนี่ยเชฟว่าจะไปถวายเงินสร้างโบสถ์อีกรอบหนึ่ง คือรอบวันที่ สิบ กรกฎาคมวันอาสาฬหบูชานะครับ แต่ว่าพิเศษนะครับ พอดีว่าวันที่ ยี่สิบห้า นี้เป็นวันธงชัยวัน ฟ้าอภัย นะครับวันที่ ยี่สิบห้า เนี่ยเป็นวันเดี๋ยวนะให้ดูเนี่ยเป็นวันธงชัยนะครับ ยี่สิบห้า ที่จะถึงนี้นะครับ เป็นวันธงชัย เป็นวันฟ้าอภัยนะครับ ทางหลวงพ่อท่านก็เลยจะทำ พิธีเปิดชะตา เปิดโชคลาภเปิดหน้าที่การงานนะครับ ดวงชะตาให้สำหรับท่านที่ร่วมสร้างโบสถ์นะครับ เป็นพิเศษนะเชฟก็เลยจะเดินทางไป นำรายชื่อท่านที่ร่วมบุญสร้างโบสถ์ไปให้หลวงพ่อท่านเปิดดวงให้อีกรอบหนึ่งในวันที่ ยี่สิบห้า นี้นะครับ แล้วมันก็มี พิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือ อันนี้เชฟจะมาเล่าพูดถึงเรื่องอทุกคนที่ร่วมบุญเนี่ยไม่ว่าจะเป็นยอดเท่าไหร่นะครับ ตามกำลังศรัทธาเนี่ยจะได้เปิดดวง กับหลวงพ่อที่หลวงพ่อท่านนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นศิษย์ของบรมครูหลวงปู่สวงนะครับ ท่านก็จะนำรายชื่อใส่ในจีวร จีวรผืนสุดท้ายที่องค์หลวงปู่สวงท่านมรณภาพนะครับ แล้วก็นำรายชื่อใส่ห่อด้วยองค์จีวร แล้วก็ ทับด้วย รูปจำลององค์หลวงปู่สวงนะครับ อันนี้ท่านก็จะทำพิธีเปิด โชคเปิดลาภเปิดหน้าที่การงานให้นะครับอาเชฟไปพูดถึงเรื่องเหรียญนิดนึงนะมันมีคนถามมาเยอะนะครับ จริงๆอยากจะให้ทุกคนนะครับ แต่ว่ามันให้ไม่ได้จริงๆนะครับ เพราะว่า เหรียญรุ่นนี้หลวงพ่อท่านสร้างมาพิเศษ นะครับสร้างสร้างมาพิเศษเป็นรุ่นสร้างโบสถ์นะครับ มันมีมีน้อยมาก เดิมทีเนี่ยมีอยู่แค่ สองพัน เหรียญแต่ว่าวัดเจ็ดวัดเจตมินเนี่ย เอ่อ คือวัดเจตมินเป็นวัดอยู่ที่บุรีรัมย์นะครับ มันเป็นการทำสองวัดสร้างโบสถ์สองวัดพร้อมกันนะครับ ทางวัดหลวงพ่อที่กระทมเนี่ยได้มาสองร้อยเหรียญมีแค่สองร้อยเหรียญนะครับ เพราะว่า ท่านบอกว่าในนิมิตเนี่ยหลวงปู่สวงท่านให้ทำแค่ สองพัน เหรียญไม่ให้ทำมากกว่านี้ นะครับ แล้วเป็นรุ่นสร้างโบสถ์ แล้วก่อนหน้านี้คือเอาไปสร้างที่วัดโบสถ์วัดเจตมินไปแล้วนะครับ มันเหลือเลยเหลืออยู่แค่ ตอนนี้มีอยู่ที่วัดเนี่ยมีอยู่แค่ร้อย หกสิบเก้า เหรียญ มีอยู่แค่หนึ่งร้อยหกสิบเก้าเหรียญนะครับ หมดแล้วหมดเลย ท่านบอกว่าท่านท่านทำเป็นเหรียญพิเศษ นะเป็นรุ่นที่ เป็นรุ่นพิเศษนะครับ ท่านก็จะไม่ทำเพิ่มสำหรับรุ่นนี้นะครับ ท่านจะทำแค่นี้ นะครับ แล้วคราวนี้มีหลายคนบอกว่าทำไมไม่ให้ฟรี ไม่แจกฟรีอะไรเงี้ย ท่านโอบอกบอกว่า อ่ามันมีน้อย หลวงพ่อท่านก็เลยบอกว่าให้เชฟเอามาเป็นกองทุน เป็นกองบุญในการสร้างโบสถ์นะครับ อันนี้หวังว่าจะเข้าใจเนาะ นะครับ แล้วเชฟก็ไม่ใช่ว่าพ่อค้าขายเหรียญนะครับ อันนี้ต้องเข้าใจนะ รายได้ทั้งหมดเชฟนำไปสร้างโบสถ์นะครับ นะ หวังว่าจะเข้าใจนะ อันนี้ นะครับ ก็คือมันมีแค่นี้จริงๆนะครับ ตอนนี้มีแค่อยู่แค่หนึ่งร้อยหกสิบเก้าเหรียญทั้งวัดเลยนะครับ มีอยู่แค่หนึ่งร้อยหกสิบเก้าเหรียญ นะครับ หลวงพ่อท่านก็เลยว่าเอามาเป็นเอามาเป็น กองบุญ นะครับ ให้สร้างโบสถ์ละกัน เพราะว่า มันมีอยู่แค่นั้นนะครับ ก็เชฟอ่าก็เลยตั้งกองบุญว่าเป็นร้อยเก้าอ่าเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทขึ้นไปเนี่ยถึงจะได้เหรียญนี้ นะครับ แล้วก็ต้องแจ้งชื่อก่อนด้วยนะ เพราะว่าตอนนี้มันมันมันใกล้จะหมดแล้วเนี่ยนะครับ ก็คือใครที่สร้างนาคหน้าโบสถ์เนี่ยนะ ในกองบุญไม่ต่ำกว่าเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนี่ย สามารถรับได้หนึ่งเหรียญนะครับ อันเนี้ย นะครับ อันนี้นะ แต่ถ้าท่านไหนที่ สร้างตามกำลังศรัทธาเนี่ยก็จะนำรายชื่อไปเปิดดวงต่อชะตาให้ ตามพิธีของบรมครูศิษย์หลวงปู่สวงในวันที่ ยี่สิบห้า ที่จะถึงนี้นะครับ นะเนี่ยนะครับก็คือใครสร้างโบสถ์ ร่วมสร้างโบสถ์ อ่าอันนี้สร้างโบสถ์อย่างเดียวนะ บัญชีนี้นะครับ สร้างโบสถ์ตามกำลังศรัทธาเลยนะครับ ก็สามารถนำรายชื่อเข้าพิธีวันที่ ยี่สิบห้า นี้ ถ้าทัน ยี่สิบห้า นี้นะครับ ถ้าไม่ทัน ยี่สิบห้า นี้ก็ รอวันที่ สิบ กรกฎาคมนะครับ เป็นวันอาสาฬหบูชานะ แต่ถ้าใคร ร่วมบุญช่วงนี้ทันนะครับ ก็จะนำรายชื่อเข้าวันที่ ยี่สิบห้า นี้เลยนะ นะครับ แต่ถ้าใครไม่ทัน ยี่สิบห้า นี้ นะครับ ก็รอไปวันที่ สิบ กรกฎาคมนะครับ หลวงพ่อจะทำพิธีใหญ่ให้ อันนี้คือตามกำลังศรัทธาเลยนะครับ ไม่ว่ากัน นะครับ แล้วแต่กำลังศรัทธา เช่นเดียวกันนะครับ สร้างนาคร่วมสร้างนาคหน้าโบสถ์เนี่ยก็ตามกำลังศรัทธา ก็จะมีรายชื่อในการเปิดดวง เอ่อ เปิดดวง เปิดดวง ที่การงานเปิดดวงโชคลาภด้วยเช่นกันนะครับ ในวันที่ ยี่สิบห้า ที่จะถึงนี้นะครับ นี่แจ้งให้ทราบนะครับ เพราะว่าหลวงพ่อท่านจะทำให้พิเศษนะครับ เพราะว่า ตอนแรกว่าจะรอวันที่ สิบ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของ ปฏิทินวัดไผ่เขียวกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาพูดถึงเรื่อง เอ่อ นำรายชื่อเข้าเปิดดวงนะครับ เดี๋ยวเชฟจะแจ้งอีกทีหนึ่งเนาะ เดี๋ยวไปดูเลขปฏิทินกันก่อนนะครับ นะ ขอดูเลขให้ให้ท่านที่เข้ามาดูตัวเลขก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับ อ่า ตัวเลขนะครับ งวดที่แล้วเนี่ย อันนี้คืองวดของวันที่หนึ่งนะ เดี๋ยวนะดูก่อน อันนี้คือตัวเลขของงวดวันที่หนึ่งนะครับ ตัวเลขของวันที่หนึ่งนะครับเนี่ยที่เชฟบอกว่ามันจะมองได้ว่าเป็นเก้าสามศูนย์ด้วยอีกตัวหนึ่งนะงวดที่แล้วนะครับถ้าใครได้ดูไลฟ์เนี่ยเชฟจะมองว่ามันอาจจะมองว่ามีเลขศูนย์ก็ได้เพราะมันเด่นมากนะครับเนี่ยเป็นศูนย์ เก้า สาม เก้า สาม ศูนย์นะครับก็สามารถมองได้อยู่อีกชุดหนึ่งนะแต่หลักๆก็น่าจะเป็นเก้า สาม หก เก้า สาม เก้านะครับนะถึงแม้ว่ามันจะสามารถมองคล้ายๆว่ามีเลขศูนย์อยู่อย่างอย่างตรงนี้นะครับก็คือคล้ายๆกับว่าเป็นเก้า สาม ศูนย์ด้วยอีกชุดหนึ่งแต่หลักๆแล้วตัวเลขก็คือเก้า สาม หกนะครับเก้า สาม หก เก้า สาม เก้าประมาณนี้นะครับสาม หก เก้า เก้า สาม หก เก้า สาม เก้า สาม หก เก้านะครับนะประมาณนี้นะครับก็คือจะมีตัวเลขชุดสามตัวก็คือเก้า สาม หกชุดหนึ่งนะครับแต่ถ้าใครชอบศูนย์อยู่นะมันมองลักษณะเด่นมันความเป็นศูนย์มันก็มีอยู่มันก็ยังจะสามารถมองได้ว่าเป็นสามศูนย์หกได้อีกตัวหนึ่งนะครับนอกจากสามศูนย์เก้า สามศูนย์หกนี่ก็จะมองได้อีกชุดหนึ่งเหมือนกันนะนะครับเพราะว่าถ้าเราดูดีๆนะครับเลขศูนย์มันอาจจะซ่อนอยู่ใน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 ตรงนี้นะครับในตรงนี้นะครับเพราะถ้าเรามองดูจากลักษณะอย่างนี้นะครับมันจะเป็นลักษณะของเลขศูนย์อยู่นะครับแต่ตัวเลขจริงๆเนี่ยก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นเก้า สาม หก เก้า สาม เก้าอ่าถ้าจะมีอีกชุดหนึ่งก็คือเก้า สาม ศูนย์อ่าสาม ศูนย์ หกเนี่ยแหละอีกชุดหนึ่งนะครับนะถ้าจะถ้าจะมองได้อีกชุดหนึ่งว่าให้มันมีศูนย์นะนะนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูข้ามงวดกันนะครับเพราะว่างวดที่แล้วอย่างที่บอกไปเนาะว่าคือสามารถมองเก้า เก้า สาม ศูนย์ เก้า ศูนย์ หกได้ในชุดของข้ามงวดนะครับส่วนในชุดข้ามงวดนะครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับนะเดี๋ยวให้ดูตัวเลขแป๊บหนึ่งเนาะจะได้เดี๋ยวค่อยมาทักทายกันนะครับนะนะครับขอดูให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ดูตัวเลขแป๊บหนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาทักทายกันสำหรับข้ามงวดนะครับอันนี้เป็นข้ามงวดนะครับสามารถมองได้ว่าอันนี้น่าจะมีศูนย์นะหนึ่งศูนย์สี่ หนึ่งศูนย์ห้า ห้าหนึ่งศูนย์ ห้าหนึ่งศูนย์ สี่หนึ่งศูนย์นะครับห้าหนึ่งศูนย์ สี่หนึ่งศูนย์ ห้าศูนย์สี่ ศูนย์สี่ห้าอะไรอย่างนี้นะครับนะสวัสดีนะครับสวัสดีหลายๆท่านนะครับเอาเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์คุณดำรงศักดิ์สวัสดีคุณดีมากสวัสดีคุณการระวีสวัสดีนะครับคุณกนนกรสวัสดีนะครับคุณทิติพรสวัสดีคุณคมคายสวัสดีนะครับอนุโมทนาบุญทุกท่านด้วยนะครับคุณกรพัฒน์สวัสดีนะครับคุณวงตะวันอนุโมทนาบุญนะครับเปิดดวงนะครับนะครับคุณอริยาสวัสดีครับนะครับร่วมบุญแล้วนะครับคุณอริยานะครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับคุณเอคุณวิชัยนะครับสวัสดีด้วยคุณประวิวสวัสดีนะครับอย่าแม่นหลังออกเลยนะครับอ่าอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับคือคนถ้าคนตั้งใจฟังแล้วก็ นะครับ มันจะมีหลายๆคนอะไรครับ ที่ไม่ตั้งใจฟังบางทีเลื่อนดูตัวเลขอย่างเดียว แล้วก็มาบ่นทีหลังนะครับ คือบางทีไม่ฟังอะไรเลย นะครับ เปิดดูตัวเลขอย่างเดียว อ่า ไม่ฟังการวิเคราะห์ไม่มีอะไรเลยอะไรเงี้ย คือคนบางทีคนมันไม่มีดวงดวงมันไม่เท่ากันนะครับ นะบางทีเชฟให้อย่างอย่างคลิปเลขฝันเนี่ยให้แค่ให้สามเก้าศูนย์ยังไม่เอาเลยบางคนนะครับ อันนี้ไม่ว่ากันหรอกนะครับ มันแล้วแต่คุณมุมมองนะครับแต่ก็ถ้าท่านไม่ นะครับ ไม่มีความเชื่อหรือว่าท่านไม่อันนี้ก็นะก็ ก็ไม่ต้องตามก็แค่นั้นเองนะครับ คุณประวิว คุณประวิวเรียบทวีนะครับ นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองของท่านเองนะครับ นะครับ คือท่านเราก็ไม่ได้บังคับให้ท่าน ตามนะครับเออถ้าท่านอยากตามท่านก็ตามท่านไม่ตามก็แล้วแต่มุมมองของท่านเองนะครับ นะท่านก็ไปทำตัวเลขของท่านเองได้นะครับ เพราะว่าอันนี้เราไม่ได้บังคับนะครับ คือคนที่มีศรัทธาเขาก็ได้ นะครับ อย่างงวดล่าสุดเนี่ยเลขความฝันหลวงปู่สวงมาบอกเนี่ยนะครับสามเก้าศูนย์ สามศูนย์เก้า วันที่ไปงานเนี่ยเชฟบอกเลยว่าทะเบียนรถเชฟอาจจะออก นะครับ ก็คือให้แค่สามศูนย์เก้ากับ เก้าศูนย์ห้าให้ไปสองหางก็ได้เต็มๆเหมือนกันนะครับทะเบียนรถที่เชฟนำไปทำบุญ นะครับอันนี้ไม่ว่ากันนะครับ นะมันแล้วแต่มุมมองของแต่ละท่านนะครับท่านชอบท่านก็ตามท่านไม่ชอบท่านก็ ไปดูอาจารย์ท่านอื่นๆก็ได้ครับมีอาจารย์ให้ท่านได้เลือกได้ ดูอีกเยอะเลยนะครับอันนี้ท่านไม่ว่ากันนะครับ มีอาจารย์หวยหลายๆท่านนะครับถ้าท่านว่าท่านอาจารย์ไหนแม่น ปฏิทินไหนแม่นนะฮะท่านก็สามารถไปตามท่านนั้นได้นะครับเราไม่ได้บังคับอะไรเนาะ นะครับ อืมอันนี้ไม่ว่ากันนะครับ คือถ้าท่านฟังนิดนึงนะฟังนิดนึงว่าเชฟบอกแบบนี้แบบนี้เนี่ยท่านก็อาจจะได้ นะครับอย่าดูตัวเลขอย่างเดียวเชฟบอกแล้วนะครับไม่งั้นจะมีเชฟทิพย์ไว้ทำไมครับ นะบางทีท่านก็ไปซื้อปฏิทินมานะท่านไปซื้อปฏิทินมาท่านก็ดูเอาเองเลยท่านอย่างนั้นนะครับอย่ามีเชฟทิพย์เลย นะครับ เชฟทิพย์ก็จะทำหน้าที่วิเคราะห์ให้ท่านอีกทีนึงนะครับอันนี้แหละคือก็คือหน้าที่ของเชฟเองนะครับ เลขตัวไหนน่าสนใจเลขตัวไหนไม่น่าสนใจบางทีเชฟมองว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้นะครับมันอาจจะค้านสายตาท่านไปนิดนึง นะแต่เชฟก็จะวิเคราะห์มาให้แล้วนะครับว่าไปเทียบเคียงกับ เลขกำลังวันเอ่ยหรือว่าเลขสถานการณ์ที่มันควรจะเป็นหรือว่าบางทีเชฟไปได้เลข สายด่วนมาแบบเนี้ยเลขไปได้สายด่วนมา ซึ่งมันเป็นเลขลับวงในที่หลายๆท่านอาจจะไม่รู้ว่าไปเอามาจากไหนอะไรยังไงนะแต่ว่าถ้าเชฟได้มาปุ๊บ เชฟก็จะนำมาเล่าสู่กันฟังว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้นะครับประมาณนั้นนะครับ นะ อืมใช่ครับมันบางทีมันก็แล้วแต่วาสนานะคุณคุณอุสามะเนาะ บางทีเราเห็นตัวเลขอยู่แท้ๆเรายังไม่เอาก็มีเพราะเราไม่ชอบ นะครับก็ไม่ต้องว่าใครบางทีเชฟเองนะครับ บางทีเชฟเองก็ยังลังเลบางทีเลขได้มาแบบ อยู่ต่อหน้าแท้ๆสามตัวตรงๆบางทีถ้าเราไม่ชอบเรานึกไม่ชอบอะไรเนี่ย มันเป็นเรื่องของ มันเป็นเรื่องของดวงด้วยนะครับบางทีมันก็เกี่ยวข้องนะจะว่าไม่เกี่ยวมันก็เกี่ยวอยู่ นะครับวาสนาเรามันยังไม่ถึงอะไรเงี้ยนะครับ นะอย่างงวดก่อนนะเชฟจะ เอ่องวดก่อนนะที่เชฟไปวัด ชื่อวัดอะไรนะชื่อเอ่อ วัดพระธาตุหนองบัวที่จังหวัดอุบลนะครับที่มีพญานาคองค์ใหญ่ๆ นะครับ เชฟเขย่าล้วงไหปิงปองหน้าหน้า พญานาคได้สามตัวเชฟเดินไปที่แผงลอตเตอรี่ นะครับมันมีเลขท้ายสามตัวตรงเป๊ะเลยแต่ว่ามันมีชุด สองตัวอยู่หนึ่งชุดกับชุดสามตัวอยู่หนึ่งชุดแต่เลขหน้ามันไม่เหมือนกัน นะครับแล้วเชฟก็ถ่ายรูปมาทั้งสองชุด นะครับชุดหนึ่งนะเป็นรางวัลที่หนึ่งเลยแต่เชฟไม่เอาคนขายยังบอกเลยเอาทำไมไม่เอาไปหมดเชฟยังบอกว่าไม่เป็นไรครับเอาแค่ชุดสามตัวนี่พอชุดสามตัวเป็นเลขหน้าซึ่งมันไม่ถูกรางวัลที่หนึ่ง แต่อีกชุดสองตัวเนี่ยเลขหน้ามันถูกรางวัลที่หนึ่งเชฟถ่ายรูปเอาไว้เลยเนี่ยยังแบบโอ้โห รางวัลที่หนึ่งอยู่ต่อหน้าแท้ๆยังไม่เอาเลย นะครับคนขายเขาบอกว่าไม่เอาชุดนี้ไปด้วยล่ะเพราะว่าเลขท้ายมันเลขท้ายสามตัวมันตรงกันแล้วแต่มันมีสองชุดเลขหน้ามันไม่เหมือนกัน นะครับอันนี้ยังไม่เอาเลยเชฟยังไม่เอาเลยรางวัลที่หนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าวาสนายังไม่ถึง นะครับวาสนายังไม่ถึงดวงยังไม่ถึงนะครับ นะ แต่งวดล่าสุดเชฟก็ปังๆนะครับเชฟก็ปังๆก็ นะครับเฉพาะรัฐบาลไทยแบบว่า ในแอปในแอปเป๋าตังเนี่ยเชฟก็แตกห้าแสนกว่านะครับงวดล่าสุดเนี่ย แล้วก็ไม่รวมเอกชนนะเอกชนก็ต่างหากนะครับ อันนี้หลังจากไปเปิดดวงกับหลวงพ่อมาเนาะ นะครับรู้สึกว่าพอเปิดดวงอะไรแล้วก็เหมือนมันอะไรมันดีมันดีขึ้นนะครับ เนาะนะครับอันนี้เชฟก็เล่าสู่กันฟังเฉยๆนะ นะครับ อ่ะงวดนี้ถ้าถามจากตัวปฏิทินเน้นสามกับหก นะครับถ้าดูจากปฏิทินเนาะสามกับหก สามกับเก้าน่าจะมีโอกาสนะครับถ้าจะมองว่ามีศูนย์ด้วยอีกตัวหนึ่งก็ขอให้เป็นสามศูนย์หกหรือว่าหกศูนย์สามนะ ถ้าจะมองว่ามีศูนย์นะครับแต่ถ้าใครไม่ชอบศูนย์ คิดว่าศูนย์ไม่มาก็เป็นเก้าสามเก้า เก้าสามหกนะครับเอาแค่นี้พอ นะครับแต่ถ้าใครคิดว่าเอ๊ะศูนย์มันน่าจะยังอยู่ นะครับเพราะว่าลักษณะมันก็อาจเหมือนมีเลขศูนย์ลอยเด่นขึ้นมาอยู่อันนี้ก็อาจจะเป็นมุมมองส่วนตัวของเชฟเองนะครับ อันนี้แล้วแต่มุมมองของ เอฟ ซี ทางบ้านด้วยนะครับ เนาะ นะคือหลังจากเราดูปฏิทินแล้วนะครับเราอาจจะเอาไปเทียบกับสำนักอื่นได้นะครับ นะก็อย่าอย่าเพิ่งดูว่า อ่า นะครับอ่ะเราเราดูกันตรงนี้นะครับเราดูกันตรงนี้นะครับไม่ว่ากันนะอันนี้ นะครับท่านที่ชอบก็ อนุโมทอ่าก็ขอบคุณแล้วกันเนาะนะครับแต่ท่านที่ท่านที่ไม่ชอบก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับอาจจะไม่ถูกใจท่าน นะครับเชฟก็ต้องขออภัยด้วย <laughs> นะครับเชฟก็ไม่สามารถที่จะทำให้ทุกท่าน ถูกอกถูกใจได้ทุกท่านนะก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ นะครับอ่าเชฟชอบอะไรงวดนี้ในแอปเป่าตังเอาจริงๆตอนนี้เชฟยังไม่ได้ตั้งหลักที่จะดูแบบเป็นจริงเป็นจังเพราะว่าเชฟเองเพิ่งจะเดินทางกลับมา อ่าหลักๆก็ยังงงๆอยู่เนาะบางทีขับรถไปหลายจังหวัดเลยก็ เดี๋ยวน่าจะวันสองวันนะครับ หรือว่าวันที่ยี่สิบห้าคอยดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับคือวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยว่า จะไปขอกับหลวงปู่สวงท่านอีกรอบหนึ่งที่กระท่อมนะครับ นะเดี๋ยวก่อนไปเนี่ยจะตั้งจิตตั้งจิตตั้งใจไปอย่างดีเลยนะครับแล้วก็จะไปขอกับหลวงปู่ท่านอีกทีหนึ่ง นะลองดูว่าปกติเชฟถ้าเชฟตั้งจิตขอกับองค์หลวงปู่สวงท่านเนี่ยท่านถ้างวดไหนท่านจะให้เนี่ยท่านเหมือนกับท่านมา ตาม เหมือนกับจะมาบอกตามฝันตามอะไรเงี้ยนะถ้างวดไหนที่ท่านมาบอกมาอะไรเนี่ยมันติดติดกันสักฝันสักสองรอบสามรอบอะไรเงี้ยผมมั่นใจเลย นะครับอย่างงวดล่าสุดเนี่ยเชฟบอกคุณอะไรชื่อประสงค์หรือเปล่านะครับที่ไปร่วมงานที่ถือผ้า เขาเดินมาถามเชฟว่าในวันงานนะที่ไปถวายเงิน นะครับเขาถามว่าเชฟชอบอะไรเชฟบอกสามศูนย์เก้า เขาไปซื้อลอตเตอรี่สิบใบสามศูนย์เก้าแต่ข้างหน้าพลาดแต้มเดียวโอ้โห เกือบจะได้รางวัลที่หนึ่ง นะครับ คุณชื่ออะไรนะประสงค์ที่ไปนำ จีวรองค์หลวงปู่สวงมาจากขู่ขันนะครับถ้าเห็นนะถ้าในคลิปอะท่านจะเห็นอยู่นะครับ ท่านจะเห็นอยู่ โอ้แต่ว่ารอบนี้คนที่ไปเปิดดวงกับหลวงพ่อนี้ได้โชคกันเยอะเลยนะครับลองดูแล้วกันเนาะเชฟก็ไม่ไม่เนี่ยนะครับเชฟจะไปวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยนะ รอบนี้นะครับไปวันที่ยี่สิบห้านะครับ นะไปวันวันธงชัยนะครับเป็นวันธงชัยนะ รอบนี้เป็นรอบพิเศษนะครับเดิมทีว่าจะไปวันกรกฎาคมสำหรับท่านที่ร่วมสร้างบุญมานะ นะครับอันนี้เชฟก็อนุโมทนาบุญขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณสวัสดีคุณลุงด้วยนะครับสวัสดีคุณดำรงนะครับ สวัสดีคุณลำดวนนะครับสวัสดีคุณไพวันด้วยนะครับสวัสดีคุณเมลีนะครับ นะ คุณลาววินคุณประวิวนะครับอืมนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุก นะครับท่านที่ถูกใจไม่ถูกใจก็ ก็ขอบคุณทุกคนแหละเนาะทุกคนก็มาร่วมรับชมนะครับอันนี้อาจจะมีถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างเชฟก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ นะ ช่วงนี้ก็เดินทางบ่อยด้วยเนาะ โอ้วันก่อนเสียดายนะครับที่ไปรับสมเด็จพระเทพอ่ะคือด้วยความที่ พระเทพท่านมาก็บ่ายสองกว่าแล้ว นะครับคือ ทะเบียนรถที่ท่านไปมหาสารคามนะมันคือสามเก้าศูนย์ห้าที่ที่ท่านไปมอบ ปริญญาบัตรมหาลัยมหาสารคามอ่ะมันเป็นทะเบียนสามเก้าศูนย์ห้าโอเสียดายมาก สามเก้าศูนย์ ทะเบียนสมเด็จพระเทพนะครับ อ่ะนะครับสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาเดี๋ยวเชฟจะให้ดูข้ามงวดนิดนึง นะก่อนที่จะปิดไลฟ์นะครับก่อนที่จะปิดไลฟ์ อืมไลน์นี้อาจจะพูดเยอะไปนิดหนึ่งขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ หนึ่งศูนย์สี่ห้านะครับห้าศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์สี่ห้านะอันนี้ข้ามงวดนะครับ อันนี้ข้ามงวดนะครับหนึ่งศูนย์สี่ห้าหนึ่งอ่าห้าสี่หนึ่งศูนย์นะครับ นะสวัสดีคุณพัทราด้วยนะครับสวัสดีนะบารมีหลวงปู่สวงสาธุนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็น หน้าที่การงานก็เปิดได้นะหลวงพ่อท่านบอกว่าเปิดดวงหน้าที่การงานไม่ใช่ว่าจะเปิดดวงถูกหวยอย่างเดียวนะ นะครับอยากทำบุญให้เชฟเปิดดวงไม่มีดวงเลยนะครับอ่าหลวงพ่อว่าบางคนมันไม่มีดวงนะเกิดมาแล้วก็ไม่มีดวงนะบางทีมันต้อง เอ่อต้องทำให้ จากที่ไม่มีให้มันมีนะครับมันเหมือนว่าแสงเทียนที่ริบหรี่ให้มันสว่างขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับมันก็ต้องช่วย เนาะอันนี้ก็ต้องเข้าใจเนาะบางทีไม่ใช่ว่าเปิดปุ๊บแล้วเราจะถูกรางวัลที่หนึ่งเลยอะไรอย่างเงี้ยมันหลวงพ่อท่านก็บอกว่า เปิดให้จากไม่มีก็อาจจะมีจากคนที่ดวงดีอยู่แล้วก็อาจจะดีมากขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับ นะแต่ว่าบารมีองค์หลวงปู่สวงนะเห็นมาหลายคนแล้วนะครับ อย่างเชฟเองเนี่ยไปเปิดมาสองรอบ นะครับรอบแรก ก็ได้ลอตเตอรี่ ยี่สิบห้าใบรอบแรกนะครับมารอบหลังก็ได้อีกรางวัลที่ห้า ยี่สิบห้าใบนะครับ อันนี้ก็ถือว่า เปิดแล้วเห็นผลนะครับอันนี้ก็เล่าสู่กันฟังนะครับแต่ก็ไม่ได้บอกว่าให้เชื่อนะครับ นะทุกท่านก็ต้องใช้วิจารณญาณของท่านเองนะครับเพราะว่าเชฟเองก็ เล่าสู่กันฟังเฉยๆนะครับ ไม่ได้ว่าโอ้ยต้องมาต้องได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่นะครับ นะบางทีเราก็ ก็ฟังหูไว้หูเนาะนะครับฟังหูไว้หูอะไรอย่างนี้นะครับ เชฟเชฟแปรปกชอบอะไรนะครับ เชฟแปรปกชอบอะไรนะครับชอบ เอ่อ มีความรู้สึกนะชอบส่วนตัวก็ตอนนี้นะครับในใจจริงๆนะชอบ หกสี่เจ็ด หกสี่เจ็ด สี่เจ็ดหกอะไรประมาณนี้นะครับ คือตอนนี้นะครับนะตอนนี้นะแต่ว่า คือต้องบอกก่อนว่าเดี๋ยวขอเวลานิดนึงพอดีเชฟก็เพิ่งจะเดินทางกลับมายังตั้งหลักไม่ไม่มั่นเท่าไหร่ นะครับก็ยังไม่มีเวลาวิเคราะห์อะไรมากเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวขอเวลานิดนึงนะครับ คุณอันดาแสงน้อยเชฟอยากให้นำรายชื่อเดี๋ยวเชฟนำรายชื่อให้นะครับก็ นะท่านไหนอยากจะ ทำเข้าพิธีวันที่ยี่สิบห้านี้เลยก็เดี๋ยว แจ้งไปทางนี่นะครับบางคนบอกว่าแจ้งไปทางไหน แจ้งในกล่องข้อความหน้าเพจนี้นะ นี่นะครับเพจนี้นะนะครับมันจะมีคำว่ากล่องข้อความนี้นะครับอย่าไปฝากคอมเมนต์นะ นะครับมันจะมีคำว่ากล่องเอ่อส่งข้อความนี้นะกดไปที่ส่งข้อความหน้าเพจ Facebook อันนี้นะครับเพจเชฟทีปคนเดิมเก้าเก้าอันนี้นะครับ เหมือนกันนะครับท่านไหนที่อยากจะได้เหรียญหลวงปู่สวงนะครับฝาก ให้ไปถามแอดมินกุ้งก่อนนะก่อนจะโอนเด้อ นะครับฝังถามแอดมินกุ้งว่าเหรียญเหรียญมันหมดหรือยังนะครับเพราะว่ามันมีจำกัดมาก เชฟก็พยายามไปถามหลวงพ่อแล้วว่าไม่ทำเพิ่มแล้วใช่ไหมบอกหลวงพ่อบอกไม่ไม่ได้ทำเพิ่มแล้ว หลวงปู่สวงท่านให้ทำแค่นั้นนะครับ มันเป็นเหรียญรุ่นพิเศษนะครับเหรียญรุ่นพิเศษที่ เนี่ยนะครับเหรียญรุ่นพิเศษนะที่ท่านทำมาแล้วก็ท่านให้ท่านเอาไปปลูกเสก นะหลวงปู่ศิลานะตัวท่านเองก็ท่านก็ทำพิธีนะแต่แล้วท่านก็ไปเพิ่มความขลังให้อีกโดยหลวงปู่เวิร์น นะครับหลวงปู่เวิร์นกาฬสินธุ์หลวงปู่ศิลาหลวงพ่อสุริยันนะครับอันเนี้ย นะครับ นะแต่ถ้าท่านไหนไม่มี ไลน์ ไอ ดี เอ้ยถ้าท่านไหนไม่มีเอ่อ Facebook นะจะ แอดไลน์ก็ได้แต่ว่าต้องบอกก่อนนะครับว่าแอดไลน์อาจจะช้านิดนึงนะ แอดมินกุ้งเปิดข้อความช้านิดนึงต้องขออภัยด้วยนะทางไลน์นะครับ เพราะว่ามันอยู่คนละเครื่องกันนะครับแล้วแอดมินกุ้งเขาส่วนใหญ่เขาจะเปิด ทาง Messenger เอ่อทางข้อความหน้าเพจ ก่อนเป็นหลักนะครับเน้นที่เพจอันนี้เป็นหลักก่อนนะครับ พอตอบข้อความในนี้เสร็จหมดแล้วถึงจะไปไลน์นะครับฉะนั้นแล้วไลน์อาจจะช้านิดนึงนะครับบางท่านอาจจะ เอ่อมีความรู้สึกว่าทำไมเปิดช้าอะไรเงี้ยบางทีผ่านไปวันสองวันนะแอดมินกุ้งถึงได้ไปเปิดนะครับเพราะว่า ข้อความข้อความหลักๆเนี่ยจะเปิดในในในนี้ก่อนนะครับในหน้าเพจก่อน นะครับเพราะว่ามันอยู่ในเครื่องเดียวกัน ใน iPad เครื่องเดียวกันก็เลยทำงานง่ายนะครับ ส่วน ไลน์ มันอยู่คนละเครื่องก็ทำงานยากอันนี้ต้องแจ้งให้เข้าใจนิดนึงนะครับ ถ้าอยากเปิดดวงนะครับนี่นะครับ ท่านท่านสามารถเลือกได้เลยนะว่าจะสร้างนาคหน้าโบสถ์ตามกำลังศรัทธา นะครับก็ แจ้งรายชื่อได้เลยนะตามกำลังศรัทธานะครับ ก็จะเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะเสร็จแล้วอันนี้นะครับหรือหรือว่าจะร่วมสร้างโบสถ์ โดยตรงนะครับสร้างโบสถ์โดยตรงแต่ว่านาคหน้าโบสถ์ก็คือหน้าโบสถ์อันนี้แหละ นะครับนี่เห็นไหมครับนี่มันมันยังไม่มีนาคหน้าโบสถ์นะครับ ก็จะสร้างนาคหน้าโบสถ์ไว้ตรงนี้สี่ตนนะนะ นะครับ อันเนี้ย ตามกำลังศรัทธาได้เลยแล้วก็ส่งรายชื่อได้เลยนะครับอันนี้นะครับ ตามกำลังศรัทธาแล้วก็ส่งรายชื่อได้เลยแล้วก็เดี๋ยวเชฟก็จะนำรายชื่อเข้าพิธีนะครับ นะอ่าเนี่ยนะหลวงพ่อท่านก็จะ อันนี้หลวงปู่วนท่านปลุกเสกให้วันที่นำไปเหรียญไปให้หลวงปู่วนหลวงพ่อสุริยัน นี่นะครับรายชื่อก็จะเข้าไปอยู่ในนี้นะครับไปอยู่ใน เชฟจะทำรายชื่อออกมาแบบนี้นะครับแล้วก็หลวงหลวงพ่ออันนี้เป็นลูกศิษย์ขององค์หลวงปู่สวงนะครับศิษย์เอกหลวงปู่สวงนะ ท่านก็จะนำรายชื่อใส่เข้าไปในผ้าจีวร ที่หลวงปู่สวงท่านวันที่ท่านเดินทางไปมรณภาพนะ นะครับแล้วก็ เข้าพิธี นะครับทำพิธีให้ท่านไหนที่ร่วมบุญมาแล้วเนี่ยสามารถ ไปดูย้อนหลังก็ได้นะ แล้วตอนที่หลวงพ่อท่านทำพิธีเนี่ยท่านก็สามารถตั้งจิตน้อมจิตไปตอนนั้นได้เลยก็เลือกเอานะครับวันไหนท่านสะดวกเอาเวลาที่ท่านสะดวกหรือว่าวันไหนที่ท่านทำจิตใจพร้อมที่จะรับดวงเปิดดวงเนี้ยท่านก็ไปเปิดดูคลิปเชฟย้อนหลังก็ได้นะตอนที่เชฟทำพิธีนะ นะครับ ตอนที่เชฟถ่ายทอดสดตอนหลวงพ่อท่านทำพิธีอ่ะ แล้วก็ร่วม ทำพิธีไปพร้อมๆในในในเอ่อในในไลฟ์นั้นได้เลยนะครับ หลวงพ่อท่านบอกมานะ นะครับนะเอาได้หลายท่านนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ อ่ะขอบคุณนะครับ ทุกท่านเลยนะครับนะ คุณละเวงนะครับ คุณพยอมอนุอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ คุณพยอมนะ คุณณัฐศรีดาสวัสดีด้วยนะครับ คุณเพชรคำเสียงนะครับ อยากเปิดดวงต้องทำยังไงนะครับ เปิดดวงง่าย ๆเลยนะ รอบที่จะถึงนี้คือวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ วันที่ ยี่สิบห้า ก็เตรียมตัวนะ ใครที่ ร่วมบุญมาแล้วเตรียมตัวเลยนะครับ วันที่ ยี่สิบห้า นะครับ ท่านที่อยากจะร่วมเปิดดวงก็ไม่ยากนะครับ ร่วมกันสร้างนาคหน้าโบสถ์วัดป่ารัตนสุทธิกทมนะครับนี่นะครับนาคนี้เขาจะปั้นปั้นสดเลยนะ นะครับ ก็อยู่หน้าโบสถ์ที่เรากำลังจะสร้างนี่แหละครับ โบสถ์ก็กำลังจะเสร็จนะครับ ตอนนี้หลวงพ่อท่านก็ ทีมช่างเข้ามาแล้วนะครับ ทีมช่างเข้ามาแล้วกำลังทำอยู่เลยนะครับกำลังทำเลยตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเชฟจะไปอัปเดตให้วันที่จะวันที่ยี่สิบห้านี่แหละเดี๋ยวเชฟจะไปอัปเดตให้ นะครับ ทีมช่างมาแล้วกำลังลงมือสร้างเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับทำบุญกับเชฟเนี่ย ได้ได้สร้างโบสถ์แน่นอนได้ทำแน่นอนนะครับ ไม่มี ไม่มีนำไปทำอย่างอื่นนะครับ ได้บุญแน่นอนนะครับอ่ะโอเคครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เจอกันไลฟ์หน้า อี พี หน้านะครับสำหรับ อี พี นี้สวัสดีทุกท่านครับ